มาแล้วก๊อตเคลียร์ชัดสถานะรักริชชี่หลังถูกจับตาส่อเลิกอีกคู่ คบหาดูใจกันมาเป็นเวลา สี่ ปีแล้วสำหรับคู่ของนักแสดงหนุ่มก๊อตอิทธิพัทธ์กับนางเอกสาวริชชี่อรเนตรและมักจะมีโมเมนต์หวานๆออกมาให้แฟนคลับ ได้เห็นผ่านอินสตาแกรมอยู่บ่อยๆแต่ช่วงนี้กลับเงียบหายไปจนหลายคนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้ก๊อตได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่าน ไอ จี ขณะที่เดินเรื่อยๆใจกลางเมืองกรุงเทพในส่วนของริชชี่ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่งานนี้ทำเอาแฟนคลับนั่งไม่ติดพร้อมทางเข้ามาคอมเมนต์ ไอ จี ของทั้งคู่ รักก๊อตริชชี่ค่ะหนักเบาให้อภัยกันนะคะน้องสวยมากๆค่ะความรักคือการให้อภัยนะคะลูกรอไลค์ริชชี่ก๊อตทุกวันค่ะล่าสุด สิบเก้า เมษายนก๊อตได้โพสต์ภาพของตัวเองพร้อมทั้งหน้าอีโมจิคอนหัวใจสีดำซึ่งริชชี่ก็ได้เข้ามากดไลค์หลังจากนั้นมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมายเช่นพี่ริชมาถูกใจให้หลับฝันดีแล้วเรากรี๊ดกรี๊ดสำหรับหนึ่งดวงที่ทำให้หลายคนมีความสุขกรี๊ดแฮปปี้มาแล้วหนุ่มหล่อแฟนถูกใจแล้วนะคุณสองคนน่ารักมากขอขอบคุณภาพกอดริชชี่ภาพแหล่งข้อมูลข่าวทีมงานที่นี่ ดอท คอม ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ